สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกมฮอนนะฮะในโหมด CM นะครับกับ
เบฮิมอสหาย
Hero Corrupted นะครับ
ติดตัวฉัน ไม่ได้หรอก
ลึกจังอ่ะ
เออ ลึกจังอะ
ไอ้เหี้ยนี่มันรับคีปตลอดเลย แล้วตัวเองก็เจ็บ เออปัญญาอ่อนแหละ
มึงด่ากูปะเนี่ย
ไม่ใช่กูหมายถึงไอ้เหี้ยนี่ เห็นไหมเนี่ย
จะตอบโอ้
มันน่าจะรอ
เออนั่นแหละ
ลูกเดี๋ยวเราค่อยฆ่าเข้า
กูนึกว่ามึงจะแค่เทรดนิดเดียวแล้วมึงถอยนี่มึงกะเอาตายเลยเหรอ
มาฟาร์มบนเลย
เออ กูกะเอาตายเลย
ไม่มีระวังต้นไม้เอ้ยต้นไม้แหละระวังเบเฮ
ถ้ามันคิดว่าจะมาฆ่าเราได้ให้มันมา
เฮ้ย แล้วพี่เหมียวไปเวนั้นได้ไงแล้วนะ
ด็อกหาย
กลายเป็นจอมยุทธไปแล้วเหมียวอะ
ด็อกหายอ่ะ เอาด็อกมาละ
เบที่ทำเหมือนเขาเฟี้ยวอะ
โอ้พี่เหมียว
ใช่ แอคเคิร์ดก็ทำเหมือนเขาเฟี้ยวอะ
แล้วก็เดี๋ยวตายนั่นน่ะนะ
ใครตาย
ไม่ใช่ผมหมายถึงข้างล่างนี่
เหมือนจะเฟี้ยวอะ
นั่นน่ะเรียบร้อย
ข้าวเหนียวติดฟันนะ
ข้าวเหนียวปัน
เหมือนเฟี้ยว
เออทำทรงทำแอค
ปัง
ธรรมดา
ปัง
มา
skill ไม่มี skill ไม่มี
มาดีมาดีก็มาดีก็มาดีกูให้หมดเลยมาดีมาดี เนี่ยกูก็ทำแอคเหมือนกัน กูไปแล้ว
ตอนแรกนึก
ไก่ปู
ตอนแรกกะจะรอไอ้นี่ก่อน
เออค้างค้างค้าง
อ่ะเอาไปกิน เบเฮยังไม่ตัดรูนเนาะ
รอนะ
จะได้ไปเอา
เมดเบนหายนะ
ล่างหายหมด
เคโทสเคโทสถ้าเคโทสมาดูคลิปพี่นูนะแล้วฟังอยู่นะท่อนนี้นะไม่รู้แบบบูสต์เสียงผมเลยนะ
เฮ้ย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 
เมื่อไหร่กาดีจะปิด skill 3ได้
เออเมื่อไหร่เมื่อไหร่
แล้วแอคแล้วปิดทำไม
แอคกูปิดได้กาดีกูปิดไม่ได้กูอย่างชอบ
เอ้า
ไม่ได้อะ
ไม่ใส่ปีกให้เรา
เม ดไปอาละวาด
แล้วพี่ปิง
On the way
ไม่ค่อยจะใส่ปีก
ปอไม่
เออ
ข้าวได้แล้ว
ใส่ปีก
ไม่อัพไม่อัพมันข้ามไม่ได้
เอาได้เอาได้
ใส่ปีกใส่เปิกอะไรไม่มี
โอ้เออ
เอ้า เจอหลบแบบดิจิตอล
ดิจิมอน
ตัวหน้าตัวหน้า
วอลเล็ต
ตัวจริงอยู่หน้าตัวจริงอยู่หน้า
ตัวหน้า
ตันได้ตันได้อีกสองวิ
ตัวนั้นเวลห้าเวลห้าเวลห้า
มานาไม่มีโอเคสวย
อ้าว
อ้าว
ตีธรรมดาพอไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
มันโยนเหรอ
เอ้ยผมจะดีนายก่อน
ไม่ต้อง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 
หลบหลีกแบบดิจิมอน
ฮะดิจิมอนมาไงวะน่ะ เอาแล้วกูกดทำไม เออตายช้ากว่าเดิมอีก
ไม่ทันผมแล้ว
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอข้าวเหนียวติดฟันปะน่ะ
รู้เปล่าว่าไม่คุ้มอ่ะ มัน10 วิเลยนะ
เออชาลีกดตายหนึ่ง
ปิงล็อกเตอร์ตายปะ
ด็อกเตอร์ตาย
เรียบร้อย
กดหนึ่งไม่ทันวิเดียว
ล็อกของไว้ล็อกของไว้ ตันดิตันดิตันดิ
ไม่มีมานาวอ่ะ
อ่ะจบแล้วจบแล้ว
เอ้า เมื่อกี้จะแอะแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ตันลุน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 
ลุนบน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 
เอ้า นึกว่าอ๋อโอเค งงไปหมดแล้วฉันเนี่ย
ไปเฮตัดละมั้งบนอ่ะ โอ้ยยังอยู่พี่เร็ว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 
ครับพี่ครับพี่ครับพี่
คำเฮียคำเฮีย
เอาแล้วเมดเอาแล้ว
ขอสักหน่อย
กลัวมึงที่ไหนเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เรียบร้อยตาย เรียบร้อยนอนกลางกูตายแล้ว
เอาป๊อปล่างออกหน่อยดิ
ได้ได้
เมื่อกี้มันเฟี้ยวว่ะ
ไม่ต้อง skill นะเดี๋ยวพี่รอ
ตัวอะไร
skill หนึ่งอีกรอบ
มันวิ่งไปแจ๊ะพี่ทีนึงเหรอวะ
เออ damage เหมือนลมตดอะ
เนียตีใช่ไหมเหมียว จะได้
มี
โอเคโอเค
มีแค่กลิ่นอะ
แต่ว่ามันไม่กล้าเข้าหรอก
ยังไม่ได้อัพปีกเลย
ไม่เป็นไรเขาแค่มึงมี ulti ช่วยกูก็พอละ ระวังนะน้องเผื่อมันมีคนซ้อนเพิ่ม ไปฮงไปเฮงเงี้ย
ไหนพี่ได้
โอ้โหทีเดียว
ผมต้องการให้เลื่อนรถ
มึงไม่มีปีกอะดิ กลัว damage มันโดนทีเดียวมึงตายอะไรเงี้ย
ไม่ตายไม่ตาย เชื่อใจผม
โอเค โอเค กูได้ยินคำว่าเชื่อใจผมแล้วกูนึกถึงฉากนั้นอย่างเดียวเลยในหัวกูแม่ง
วาร์ปสอง
อะไรผมอะไรเล่นอะไรผมเล่นอะไร
<laughs> มึงเล่นเพร์ล <laughs> เชื่อใจผม
ไม่ใช่เล่นชาแมนเหรอวะ
<laughs> เอ้ยชาวแมนหรือเพร์ลวะพี่จำไม่ได้
อันตีเลยอันตีเลย
สักอย่างนี่แหละพี่จำไม่ได้ว่ะ แล้วหมูว่าเชื่อใจผมไม่ตายพี่ไม่ตายอ่ะ
เออเชื่อผมเชื่อผมเชื่อผม
ตังรุ่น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 
เออลืมวาร์ปไปแล้วแบทแมนอยู่ใกล้ใกล้รูนด้วยแมว แบทแมนมันจะไปรูนด้วย
นั่นคือแบทแมน
แบทแมน
แมทแมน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 
ไปละ
แอมแบทแมน
ไอเนี่ยหายนะเมดเบนเมดเบนน่าจะโดนกูแล้วกูจะเอลเดอร์มาตีสู้
ไปละ
ให้กูออก PK ก่อนเลยไหมเนี่ยเกมนำขนาดนี้
ไม่นำนะ
เออพี่ปิงเอาอะไรมาบอกเกมนะ
ไม่รู้ว่ากลางรู้สึกมันนำ
เกมแบบ basic basic
มันจ้อแจ๊พี่เหรอ
แค่เลนกลางแบบ
มันจอแจ๊กูเกินไปละ
ชนะเขาเกมนำเลยพี่ปิงกู ไม่มี warp นะ
นี่โดนไปเฮตันไม่งั้นเลือดหายหมดแล้วน่ะ
ไม่มีวาไม่มีวา
นาดีครับ
ไอ้เหี้ยปี ตัวเดียวนะ
อ้าวเพื่อนกูผิดอะไรเนี่ย
อ้าว
ไม่เบเฮเบเฮ
ไม่ไอ้ปอนพูดไอ้เชี่ยปิงเมื่อกี้กูก็เลยถามว่าเพื่อนกูผิดอะไร
ไม่ใช่กูพูดด้วยไอ้เหี้ยเบเฮกูพูดพี่
ผิดอะไร
เบเฮ
ปิงตอนไหนวะ
มันมีคำว่าปิงด้วยเมื่อกี้
ฮะ
เออมีเดี๋ยวมึงไปฟังในคลิปกูเดี๋ยวแม่เดี๋ยวกู
ไอ้นนท์มึงได้ยินไหม
ไม่รู้ว่ะแต่ได้ยินว่าเบเฮ
เป็นเถียงเดี๋ยวมึงจะได้เดี๋ยว
กูว่าไอ้เหี้ยเบเฮ กู
<laughs> เดี๋ยวกูตัดให้มึงฟังเดี๋ยวมึงไม่เชื่อกูอะได้ กูก็เลยถามว่าเพื่อนกูผิดอะไร
เอาเลยมาเลยพี่เอาขวดมากดทิ้งเลย
เอาไปได้อ่ะถ่ายกูละเอาไว้กูแถมยาให้ด้วยอ่ะ
ร้านกู
แหมย่าไอ้เหี้ย เรียบร้อยพี่ปิงโดน พี่ปิงมันอยู่พี่อ่ะพี่ ผมกำลังไป
มามามา
ได้
พี่
มามา
อยู่
ไปเฮอยู่บนไอ้นนท์ในป่า
เออ เดี๋ยวมันน่าจะไปกลางกันเยอะ
เมื่อกี้มันใช่อะไรมันไฟลุกท่วมตัวเลย
ไปแล้ว
ปานเพลิง
อยู่ในนี้
ไปแล้ว เอ้ยรอด
มึงมาอย่างนี้ก็โดนกูดิ
มาร์กไม่ถึงวะ โดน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  เรียบร้อยมึงอะเรียบร้อย
กูช็อตเลย
ดีนะไม่ออก PK ก่อนไม่งั้นกูตายไปละ
นี่มันซื้อเกิดมานี่มันกลับมาตรงนี้เลยเนี่ยไม่แกเบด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 
ไม่เป็นนะใช่ไหม
เบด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 
มึงคิดว่ามันเหมือนโดตาทูอย่างนั้นเหรอ
เบเฮบิงป่ะเนี่ย
เอ้ย ข้างใน
ไปไหนวะ
ยิงใส่
วิ่งขึ้นบนมาแล้วบอล
เดี๋ยวกูจะจำช่วงประมาณสัก
ไม่ป้อมกลาง
8 นาทีได้เดี๋ยวไอ้ปอมมันจะพูดว่า
ไปฟังใหม่อ่ะ
เออมันได้ยินมันได้ยินกูไม่ได้โกหก ทุกอย่างที่กูพูดมันคือความจริง
เอ้ยมาร์กไม่ทัน
มันไม่มีใครสู้กับเราเลยวะ
ตีไปเฮเพิ่มที
ไปละกูไปละ
ตูมบุ้มถึงก็ตูม
บุ้มเลยโกโก้เลยโกโก้เลยโกโก้กลัว
กูก็กลัว
ตัดรุนแป๊บ
ตูมสักกะลักกะลักกา
ตัดรุนแป๊บ
แมงดาเอื้อกู
ด็อกเตอร์อยู่บนด็อกเตอร์อยู่บนด็อกเตอร์อยู่บน
แอคเคิร์ดเดินหากูอะ
อีเหี้ยมันกัดไม้
ฉันมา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 
วิ่งขึ้นมาทางนี้ โดนไอ้เหี้ยโดนโดน
<laughs> ทำไมไม่ตีกูเลยวะ
มึงวอล์กอยู่
ไม่ได้วอล์กน้อง
เห็นดูไป
Double tap
เจอไฟฟ้าสถิตไปดิ
มึงเอากิฟกูไป
บนโดนแล้วบนโดนแล้วรอเป้าเลยรอเป้าเลยมันมาแล้ว
อย่าเอาเมืองฉันไป
ด็อกเตอร์รีพอ
วาบแล้ววาบแล้ววาบ
โอ
ร์
แล้ววาบแล้ววัยรุ่น้
ไอเราก็อุตส่าห์ซ้อน
ทำไม อะไรทำอะไร
โดนแน่นอนพี่เชื่อผมวิ่งไปวิ่งไป
ด็อกเตอร์หลัง
เดี๋ยวด็อกเตอร์
รอยโดนแน่นอน
โดนโดนมึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว
ตาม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 
แม่นั้นไม่มีค่าในสายตากูช่างมันมันจะไปไหนก็เรื่องมัน
<laughs> มันแยกอยู่อ่ะ
เออมันวิ่งมาเมื่อกี้มันวิ่งวิ่งมามองหน้าเมื่อกี้
ทำไมเลือดกูไม่ลดเลยวะ
ไอ้จามพี่เหมียวจาม
ใครมันเป็นโปเกมอนมันปิ้วปิ้วปิกาชูอยู่นั่นวะน่ะ ใครจามแบบนั้นวะฮัชชู
มีอยู่คนเดียวเจ๊เหมียว
โอเค คุณนึกว่าปิกาชูมาช็อตไฟฟ้า
อี
เออไปละเรียบร้อยละ
แฮร์รี่เอ็ก
คาถาฟ้ามาแล้ว
One of your structures is under attack.
กูจะไม่ปล่อยล่าง
บนกูว่ารู้สึกมีภาพแปลกๆแล้ว
ยังไม่บิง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  <laughs> ยัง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 
เออภาพแปลกๆแล้วอยู่ใกล้ๆแล้วกันกู
กูนึกว่าบิงไอ้เหี้ยก็เดินหนี เอ้าพี่บิงพี่เหมียว
ปิงมันอยู่ล่างอะเรียกทุกคนแล้วหลังๆมา
ห่วง
อืม
ไม่มี skill แล้ว
กูจี้เลย
เอาเถอะนนท์ฆ่ามัน
อ้าว แล้วกูไม่ตายว่ะ
มานาไม่มีตีนนท์ไม่ฆ่า
ไม่เข้าอะพี่
ไอ้บออยากเสือสายตา
โอ้โหดูพี่เหมียวทำดูพี่เหมียวทำดิ ยืนวาร์ปตรงวอร์ดอ่ะ
เฮ้ยดวงดันป้อมวะ
เพื่อนทำเกมเพชรเลตทำไร
ทำทรง
เดี๋ยวทำป้อม
โอ้โห
ไม่ได้ทำทรง
โอ้โห คุณใช้คำนี้กับผมกันเหรอ
เพื่อนดันป้อมเพชรเลตทำไรทำทรง
ได้กันแล้วครับ
เสร็จดันป้อม
เดี๋ยวทำพายุต่อมาได้เวลาอัพปีก
โอก็จังเดชิเลเตเจตา เดเลเดเลเดเล
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไม่ได้สักตัวเลยเว้ย เอ้า มีสลับเฉย
มานาไม่พอไงพี่มานาหมด
โอ้โห
โอก็จังโฮชิเต เดเลเดเลเดเล
เลือดจาก 1,600 1,700เหลือ900ให้ตายเหอะ
<laughs>
กูว่านะกูไปช่วยเหลือทุกคนก่อนดีกว่า
อ้าวมึงก็ไม่ได้ฮิวอะดิไม่ได้
เฮ้ยพี่
ไม่ได้
ฮิ
เออ
ฮิวครับ
วไม่ได้
พี่ไม่ได้
ไม่
ปีกอะดิ
อยู่นะ
เหรอ
ไม่เป็นไรกูเอาตัวรอดได้
เฮ้ย
เออ
วิ่งโดดไปไหมเดี๋ยวพี่วิ่งผมมาให้มา
มึงพูดเองนะ มึงพูดเองนะ
ยกเว้นเหมียวยกเว้นเหมียว
ให้โอ้ยพี่ปิงปิดอ่ะจะคอมโบหน่อยแบบ สวยจัด
เอ้ากูตอนหนึ่งไปตอนไหนวะ
เพราะว่ามันคอนแน่เลย
โดน
ขอบคุณ
เรียบร้อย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 
ไอ้นนท์ มานามมึงน้อย
เออไอสัตว์มานานน้อย กูปิดเลย
เอารถเกาะมาเลยดีกว่า
ปิดพระเลย
โอ้โห แล้วปิดผมหมดเลยว่ะพี่นุ
เออกูปิดด้วยกูปิดด้วยกูรู้แล้วมันมีกระทาฟ้ากูปิดด้วย
พี่นุมีภาพอยู่นี่หว่าพระ
กูเว เลือดกูเต็มไอ้นนท์เดินมาใส่ปีกไอ้นั่นไอ้ skill set เลือดให้กู
ป้อมนู้นป้อมนู้น
หายเลย
ป้อมนู้นจำได้เลยป้อมนู้น
เออกูดูคลิปอยู่
กูกุมขมับเลย
เลือดกูน้อยจังเลย อ่ะยอมเปิดให้ สลับเลือดให้หน่อย
ไม่เอา
เปิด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 
ไม่เอา
ฮัลโหล
เดี๋ยวก็มานาไม่พอเล่นอีก
โอ้ยสบาย คนนอนไม่หมดแล้ว
นนท์กูจะรอดไหม
ไอแมนออกม็อก
ให้พับไปคนเดียวมันก็กลัวแล้วเนี่ย จะเอ๋
เฮ้ยไอ้นนท์ โปรเจกต์อัญเชิญพระไตรปิฎก
นะ
ไปชมพูทวีป
จะทำแล้ว
ต้องมาแล้วแหละ
เฮ้ยมันจะเอาละมันจะเอาละกลางอะเตรียมตัว
ข้างล่างโดน
ข้างล่างโดนแล้วนะรอตรงกลางก่อนดีกว่ามา มันพุ่งก่อนวะ เฮ้ยมาร์คทามที่ปิงโดดไปโดดไป หนึ่งสองสาม
เอาเลย รถก่อขนาดนี้บอกเลยยับ
ใครฆ่าเจ๊เหมียววะ
ยังฆ่าไม่ได้
ไม่โดน
อ๋อไม่โดนโอเค
เราแต่ก็โล่เหมือนเดิม
เฮ้ยพี่ผมกำลังไปพี่เหมียว มีอะไรเล่นไหม
พระเอก มาแล้ว
โอ้เม็ดเวนถึงนู่นแล้ววะ เอามาร์กไว้อะดิ
ตีแม่งเลยเรื่องมึงเต็มอยู่แล้วเอากูตีแม่งเลย
เอ้ากูกดใส่นนท์อ๋อ
ให้เลือกกูไหมวะเพื่อนเลือกกูเต็มปิ่ม เฮ้ยกำจัดทิ้ง
ไอสัตว์
เออขอเตะกูตาย
พี่ปิงเอามา
สลับ
ไม่ตาย
นาไหม
สลับ
อยู่บ้าน
สลับเลือดหน่อยสลับเลือดหน่อย เออขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ก็ถามอยู่เอามานาไหม
ให้เยอะเนาะ
กูไม่ให้รุนบนมึงหรอกกูพูดแค่นั้นแหละ มึงคิดว่ามึงเร็วกว่ากูเหรอ
ไม่ อะมึงไงกู
มาดิ
เสียงมึงสิ้นหวังมาก แค่นี้กูก็ใจอ่อนละ ก่อนที่มึงใจอ่อนอ่ะทีมพวกกูจะเหลวแหลกละ
โอ้ยมีคนวิ่งแล้ว
700มานาวอยไปแล้ว ไอ้ปิงตีวืดอ่ะ
ไม่มันโล่มันโล่
มาแรงดิเพื่อน ดันดิ มันเข้าแล้วจังหวะนี้มันไม่มีสตันนะมันเข้าแล้ว
เริ่มไปเฮมบึ้มไปแล้ว
สะดุ้งดิ เอ้ย
เฮ้ยพระตาย
เอ้า Storm Spirit กูมาละ
เฮ้ยซื้อเกิดเลยเว้ยทีมนู้นเขาสปิริตนักแข่ง
สปิริตนักแข่งเฮียอะไร
เอามันดิ
เฮ้ยนี่
นี่ไง
ล็อกอีกรอบ
โอ้โห
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
อิ่มอิ่ม
ขอนละ
หวานเจี๊ยบ ยังไม่ค้อนยังไม่ค้อน มันเถียงกันอยู่
เป็นกูกูไม่เล่นแล้ว
GG